โงเรียนใช่ไหมลูกใช่ค่ะข้าวแถวใอ้เพื่อนข้าวแถวนชไลูก เดินไปเดินไปนะแม่จะไม่ผ่านให้เคยแบบขสวัสดีค่ะคุณครูก่อนโอ้ยสวัสดีค่ะคุณสวยเราเอาคนแม่มาได้ไหมได้ค่ะได้ค่ะวันนี้เชิญมาด้วยเลยค่ะมามาคนไหนคมาคนเดินนี่ไงคุณนี่แม่เดินมามามาต้องมาต้องไอ้ชีดนี่ก่อนสองมือถูกกันนะคะค่ะพี่พี่เอาคุณแม่มาให้ค่ะต้องเอามาค่ะแต่แต่คุณแม่จะต้องกลับบ้านนะไปเดินเดินไม่ได้ใช่ไหมคะต้องอยู่ด้วยกันต้องให้คุณแม่สแกนด้วยก่อนเลย ไปสแกนมือก่อนนะคะเดินเถอะลูกข้าดิฉคุณครูทั้งสองฝั่งเลยลูกฝั่งนู้นด้วยลูกค่ะฝั่งนู้นด้วยค่ะสวัสดีค่ะรับเยอะเยอะเยอะโอ้ตัวจริงสวยแท้เอาไม่ติดอ่ะติดหรือเปล่าบอกพอที่ลูกคุณครูอะไรลูกหนูอยู่ห้องคุณครูบิวอะไรลูกบิวบิวตี้จิ้นเลยไหมจิ้นไหมคุณคอีค่ะไม่สวยไม่สวยลูก อัลูกมาดิมานี่แต่หนูเลยใจเลยอัลูกมาไปทอดนะกอดนีคุณครูซื้อปลาซ้ำสอกิโลนะคะค่ะวันนี้ยมาส่งเลยนะคะได้ค่ะ่ะมือก่อนค่ะท้ามมือปนเด็ดขานนะคะเร็วเนะคะโอเคบาทสวัสดีค่ะเป็นไงลูกวันนี้บางเหรอเดี๋ยวแม่ก็มาลูก ไม oh, anyway, ่เห็นไหมนั uh, ่นน่ะเพื่อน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 ไม่ร้องเลยหนูไึงแม่เรเดี๋ยวแม่มาหาเบอร์เบอร์โทรแม่อะไรเดี๋ยวครูโทรให้หนูต้องหนโทรบอกแม่ว่าไงคะแม่รี่มานะหนูไม่ถึงแม่มากเลยอ่าเดี๋ยวคนครูโทรให้นะคะเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหมคะ เอาได้ได้แล้วเอาวทบทวนอีกครั้งครูจำไม่ได้แล้วเบอร์โทรอะไรนะคะอ่าอ่าแต่หนึ่งแต่ท่าสองจะตวนอ๋อแล้วบอกแม่บอกแม่ว่าไงลูกแม่แม่ใจรีบมานะหนูไี่ถึงแม่มาเลยอ่ะถ้างั้นหนูเงียบก่อนนะ อ่ะเงียบก่อนโอเคนะคะเดี๋ยวคุณคณรูโทรโทรหาแม่นะนนนนอ่าโอเคแต่หนูต้องเงียบนะลูกโอเค